สวัสดีครับผม ครับคนเมืองหนาวอีสานอินดี้ Channel ครับมื้อนี้ครับอยู่ที่สวนมันครับสวนมันแถวศรีบุญเรืองครับมาดูว่าสวนมันแถวนี้เขาปลูกยังไงในยุช่วงนี้นะครับ มกรากุมภานะครับมันต้นนี้เนาะอ่า หลายทุกคนครับผมยางเบิงเนาะ มกรากุมภายังมีมันอยู่ แสดงว่า เขาปลูกได้คนปลูกแสดงว่ารู้เติบเนาะว่าปลูก ปกติมันสิปลูกประมาณ เอ๊ะมันต้องฝนจักหน่อยบ่ปลูกมันนี่เนาะ มีฝนจักหน่อยเนาะ แต่ว่าผ่านมาแถวนี้ครับแถวนี้คือปลูกตลอดเลยครับ ก็เลยอยากรู้ว่ามันพันธุ์หยังนะครับทุกคน มันพันธุ์อะไรเนาะ นี่ครับลองมันเข้าเจ้าครับแบบนี้เลย โอ้ มื้อนี้คนเมืองหนาวอยากสนับสนุนเกษตรนะครับก็เลยอยากไทย ช่วงนี้เป็นช่วงอำเภอแถวเขตศรีบุญเรืองเนาะครับเนาะ เขตศรีบุญเรืองที่ที่มีร่องมันจังซี่ นี่ครับเบิ่งร่องมันเลย ทุกคน แล้วมันแตกก่องามครับก็เลยว่ามันพันธุ์เหี่ยงสันดี ทุกคนผู้ใดรู้นะพันธุ์นี่ครับบ่แน่ใจ นะครับเพราะว่าพวกคนเมืองหนาวไปรีวิวมันโดดแล้ว รู้สึกว่าข้อมูลสิเลอะเลื่อนไปแล้วนะครับ แต่ก้านแดงนะครับก้านแดง ก้านสีออกแดงก็มี นี่ แต่ว่าแต่ว่าตรงนี้นะครับทุกคนมัน เขาเขาปลูกได้ตลอดฤดูหลังจากที่ผมขี่รถผ่านเนาะ เขตนี้ ปลูกได้ตลอดฤดูเลย เป็นที่เดียวด้วยแถวนี้ อุ้ยลองไหม สุดยอดเลย สวยงามครับสวยงาม แปลงนี้ปลูกสวยมันอีกแปลงหนึ่งเดี๋ยวผมพาไปดูต้นต้นอีกแปลงหนึ่งนะครับเดี๋ยวขี่รถไปอีกนิดนึง แต่ว่าไอ้ตรงแปลงนี้นี่นี่ทุกคน แปลงนี้มันเกิดไม่สวยเท่าไหร่ นี่ฝั่งนี้ครับ แต่ก่อนเห็นทำทำไร่อ้อยครับสงสัยมันจะไม่ผ่านกับดินเนาะ ดูดินมันแห้งมากเลยทุกคน ดินแห้งมากเลย กลายมาทำเป็นไร่มันหมดแล้วเยอะแล้วแหละครับเดี๋ยวผมพาไปดูต้นมันตอนนี้ที่ยังไม่ขุดเนาะไป นี่ครับทุกคนครับ ส่วนส่วนนี้ยังยังไม่งัดนะครับส่วนนี้ยังไม่งัดเลยแต่มันมันปกตินะ มันจะเป็นฤดูที่ช่วงนี้เขา งัดมันกันนะครับงัดมันกันหรือมันกัน นะครับในในในช่วงนี้เนาะตากจากที่เรานี่มา บางครั้งเขาบางคนเขาก็รื้อก่อนก่อนปลูกอ้อย แต่ว่ามันจะประมาณนี้แหละครับประมาณ ช่วงนี้แต่ว่าไอ้แปลงนั้นนะมันผิดปกติตรงที่ว่า นี่ครับมองไปเขียวเลย ที่กำลังเกิดสวยด้วยเกิดขึ้นเลย โอ้ นี่นี่ มันเกษตรหรือยังไงนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้รีวิวไอ้ตัวมันไม่ได้ คือความหมายว่าเราข้อมูลเรามันเลอะเลือนแล้ว มันกลัวมันไม่ตรงนะครับ แต่ดูสายตา มันคล้ายๆเกษตรนะครับเพราะว่า ดูกิ่งมันเนาะแต่ไม่ฟันธงครับเพราะว่าคนเมืองหนาว คนเมืองหนาวไม่ได้ทำเกี่ยวกับมันนานแล้วครับไม่ได้มีข้อมูลเรื่องมันเยอะนานแล้วนะ ก็ประมาณนี้ใครรู้ว่าพันธุ์อะไรลองพิมพ์มาหน่อยนะครับนี่ นี่เลย น่าจะได้หัวอยู่เหมือนกันนะครับทุกคน นี่ เรามาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับทุกคน นี่ โอ้ฝั่งฝั่งนี้เหมือนมันไม่เกิดเลย มันไม่เป็นร่องเนาะ ฝั่งนี้นะ อืม มันไม่เป็นร่องนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนคือคนเมืองหนาวอยากจะถ่ายเรื่องเกี่ยวกับเกษตรให้ดู ว่าในเดือนนี้เดือนเดือนสองนะครับ ไอ้กุมภานะครับร้อนๆเปรี้ยงเลยยังมีมันเขาปลูกกันอยู่นะครับผมก็เจอกันอีพีหน้าครับผมสวัสดีครับ